ดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสายพานกระสุนรูปแบบต่างๆแบบ Wing of Glory กัน ซึ่งสายพานกระสุนแบบ Wing of Glory นั้น จะมีความแรงความเร็วอัตราการติดไฟที่แตกต่างกัน ในคลิปนี้ผมขอแบ่งการอธิบายเป็น 2 ส่วน คือ อธิบายแบบ basic และอธิบายแบบ advance เริ่มด้วยอธิบายแบบ basic ก่อนเลยดีกว่า Multi-purpose สายพานอเนกประสงค์ที่นำกระสุนทุกชนิดมายัดรวมกันในสายพานเดียว Taser สายพานกระสุนที่จะมีแต่กระสุนชนิด 2 วิถี ซึ่งกระสุนชนิด 2 วิถีนั้น จะเห็นวิถีกระสุนที่ยิงออกไปอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับมือใหม่อย่างยิ่ง แถมสายพานนี้ยังทำให้ศัตรูติดไฟง่ายอีกด้วย Armor Target สายพานกระสุนเจาะเกราะที่ทำ damage ได้ดีพอตัว โดยสายพานกระสุนนี้จะทำ damage กับป้อมภาคพื้นดินได้ดีกว่าสายพานกระสุนตัวอื่นๆ Stealth สายพานกระสุนสำหรับ stealth โดยสายพานนี้จะไม่มีกระสุนนำวิถีอยู่เลย ทำให้ทั้งเราและศัตรูไม่เห็นวิถีกระสุน นอกจากนั้นสายพานกระสุนนี้ยังมีความเร็วกระสุนที่สูงที่สุดในบรรดาสายพานกระสุนทั้งหมดอีกด้วย Air Target สายพานกระสุนที่ออกแบบมาเพื่อยิงเครื่องบินโดยเฉพาะ โดยสายพานนี้จะทำ damage ได้ดีมาก เพราะมีทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนฮีเลียมผสมกัน แต่สายพานนี้จะมีแค่ในเครื่องบินบางลำเท่านั้น ในส่วนการอธิบายแบบ advance นั้น ผมจะสอนวิธีการดูค่า stat ของสายพานกระสุน โดยเราต้องมากดตรงตัวรูปแผนภูมิ จากนั้นจะปรากฏตารางคุณสมบัติกระสุนของสายพานนั้นๆ ก่อนไปดูค่า stat ของสายพานกระสุน เราต้องมารู้จักชนิดกระสุนกันก่อนดีกว่า โดยหลักๆจะมีกระสุน 3 แบบ คือ AP กระสุนเจาะเกราะ HE กระสุนระเบิด F กระสุนสะเก็ด AP เหมาะสำหรับใช้ยิงสิ่งที่มีเกราะหนาๆ เช่น ป้อมภาคพื้นดิน HE เหมาะสำหรับใช้ยิงสิ่งที่ไม่มีเกราะหรือเกราะเบา เช่น เครื่องบินขับไล่บางลำ F คล้ายๆกับ HE แต่จะมี damage จากสะเก็ดกระสุนที่สูงกว่าเล็กน้อย ส่วนอักษรที่ตามหลังก็จะส่งผลต่อตัวกระสุนด้วย ต่อไปผมจะสอนการดูค่าของสายพานกระสุน โดยผมขอยกตัวอย่างสายพานกระสุน Armor Target ของปืน M2 Lee Browning โดยถ้าดูจากตารางค่า stat จะเห็นว่าสายพานนี้มีกระสุน APIT และ AP เริ่มด้วยหัวข้อใหญ่แรก Projectile Properties หรือคุณสมบัติของกระสุน หัวข้อย่อยแรก Visible เป็นการบอกว่ากระสุนนั้นเป็นกระสุนนำวิถีหรือไม่ ถ้าดูจากในตาราง กระสุน APIT เป็นกระสุนนำวิถี ส่วนกระสุน AP ไม่ใช่กระสุนนำวิถี Speed เป็นการบอกว่ากระสุนนั้นมีความเร็วกระสุนเท่าไหร่ ถ้าดูจากในตาราง กระสุน APIT มีความเร็วกระสุนที่ 887 เมตรต่อวินาที ส่วนกระสุน AP มีความเร็วที่ 867 เมตรต่อวินาที Penetration เป็นการบอกค่าเจาะเกราะของกระสุน ยิ่งค่าเจาะเกราะมาก damage ก็ยิ่งมาก ถ้าดูจากในตาราง กระสุน APIT มีค่าเจาะเกราะที่ 16 มิลลิเมตร ส่วนกระสุน AP มีค่าเจาะเกราะที่ 18 มิลลิเมตร Critical Chance เป็นการบอกโอกาสเกิด damage critical ของกระสุน ถ้าดูจากในตาราง กระสุน APIT และ AP มีโอกาสเกิด damage critical เท่ากันคือ 3% Fire Chance เป็นการบอกโอกาสติดไฟของกระสุน ถ้าดูจากในตาราง กระสุน APIT มีโอกาสติดไฟถึง 72% แต่กระสุน AP ไม่มีโอกาสติดไฟเลย หัวข้อใหญ่ข้อที่ 2 HE Properties เป็นการบอกคุณสมบัติของฮีเลียมในกระสุน หัวข้อย่อยแรก Available เป็นการบอกว่ากระสุนนั้นมีฮีเลียมผสมอยู่ไหม ซึ่งฮีเลียมมีคุณสมบัติในการระเบิด ทำ damage ได้แรง จะมีอยู่แค่ในกระสุนแบบ HE และ F ถ้าดูจากในตาราง กระสุนทั้งสองแบบเป็นแบบ AP หรือเจาะเกราะ ทำให้ไม่มีฮีเลียมผสมอยู่เลย เราจะมาลองดูสายพานกระสุน Air Target กัน ซึ่งมักมีกระสุนแบบ HE หรือ F ผสมมาด้วย อย่างกระสุน HEI ซึ่งมีฮีเลียมผสมอยู่ มาต่อหัวข้อย่อยที่ 2 ดีกว่า Fuse Delay ผมไม่รู้เหมือนกันว่านี่คืออะไร ไปหัวข้อต่อไปเลย Damage คือ damage ที่เกิดจากการระเบิดของฮีเลียม จากในตาราง กระสุน HEI มี damage ที่เกิดจากการระเบิดของฮีเลียมถึง 90 หน่วยเลยทีเดียว Radius คือระยะการระเบิดของฮีเลียม ถ้าดูจากในตาราง กระสุน HEI มีระยะการระเบิดของฮีเลียม 0.75 เมตร หัวข้อใหญ่ที่ 3 Frag Projectile หรือคุณสมบัติการระเบิดของสะเก็ดกระสุน ส่วนหัวข้อย่อยอื่นๆ เหมือนกับหัวข้อย่อยของ HE Projectile เลยครับ หากใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ map นี้เพิ่ม หรือ map ที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ